เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธีการอัพแต้มพรสวรรค์นั่นเองว่าเราควรลงอันไหนก่อน เริ่มจากอันไหนดีนะครับ แต้มพรสวรรค์อยู่นี่นะ นี่นะครับ ก็จะมีแบบพื้นฐานนะครับ จะบวกพวก พลังป้องกัน แล้วก็ speed นะครับ ประมาณนี้นะฮะความอดทนขั้นสามจะบวกลดความเสียหาย ที่ได้รับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ พรสวรรค์พื้นฐานก็คือเพิ่มเลือดของโปเกมอนทั้งหมดนั่นเอง ก็จะใช้ใช้แต้มน้อยอยู่นะฮะ ส่วนพอแยกออกมาเห็นไหมฮะ เป็นการโจมตี อ่าผมเรียกว่าขั้นหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น Attack เป็นหน่วยนะครับ แล้วก็สเปคเป็นหน่วยเหมือนกัน จะแยกย่อยไปอย่างนี้นะครับ เราจะเปิดได้นะครับก็คือ ยังไงอะ เราจะอัพได้ก็ต่อเมื่อเราถึงขั้นนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้แล้วกัน ศึกษาขั้นสูง อันนี้เพิ่มพลังขั้นหนึ่งเป็นหน่วยนะครับ เมื่อเราจะเปิดล็อกขั้นสองนะครับ เราต้องอัพ ขั้นหนึ่งให้ถึงเลเวลยี่สิบก่อนนะครับ ก็คืออัพไปยี่สิบเลย ประมาณนั้นนะครับ ยี่สิบเวลนะครับ ก็ยี่สิบทับห้าสิบมันเต็มห้าสิบเลเวลนะฮะสำหรับเลือด อ่า เรามาถึงอันนี้ แยกย่อยเป็นพื้นฐาน พรสวรรค์รวมกันใช่ไหมครับ ตรงกลางจะบวก Attack เป็นหน่วย แล้วก็สเปคเป็นหน่วย จะเปิดเมื่อ อ่า พรสวรรค์พลังเพิ่มพลังโจมตีขั้นหนึ่งถึงเลเวลสิบนะครับ แล้วก็ขั้นสามจะเพิ่มคีนะครับ อัปเกรด critical นั่นเอง จะเปิดเมื่อเราอัพสเปค ถึงเลเวลสิบนั่นเอง ในที่นี้นะครับผมแนะนำให้อัพเป็น พลังป้องกันความอึดทนขั้นหนึ่งและขั้นสองให้เต็มก่อนนะครับ ทำไมถึงต้องอัพให้เต็มก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ speed ของโปเกมอนเพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วพลังป้องกันนะ แต่จริงๆเราไม่ได้สนพลังป้องกันขนาดนั้นนะครับ เราสนที่ตัว speed เห็นไหมฮะ พออัพเลเวลห้าสิบใช่ไหมครับ จะบวกขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ทั้งสองอันนะฮะ เราไม่ได้เอา ลดความเสียหายลดลงของโปเกมอนทั้งหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะ เราไม่ได้อัพนะครับ เราจะอัพเป็น หน่วยของ speed ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มเยอะและตายตัว และเพิ่มให้โปเกมอนทั้งหมดที่เรามีด้วยนะครับ แล้วก็ เมื่อเราอัพเสร็จนะครับ ผมแนะนำให้ลงอันนี้ต่อนะฮะ ถ้า โปเกมอนของเพื่อนๆเป็นสายสเปค อยู่ที่ทีมของโปเกมอนของเพื่อนๆเลย ในที่นี้ทีมของผมก็คือ อ่ายกตัวอย่างนะครับ ทีมนี้แล้วกัน เป็นสาย Attack ทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะลง Attack ก่อนนะครับ ให้เต็ม ห้าสิบ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ทีมเป็นเซเลบี เดียก้า แล้วก็ อาเซอุส หรือลิซาดอนก็ได้นะครับ จะอัพแค่เป็นทางผ่านนะฮะ อัพแค่สิบ น่าจะต้องใช้สิบนะ ถึงจะอัพอันนี้ต่อได้นะครับ ก็พออัพอันนี้สิบปุ๊บก็ลงสเปคให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็อาจจะไปลงเพิ่มความเสียหายประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมจะอัพไว้สิบก่อนนะครับ เอาไว้ยังไงอ่ะ มันบวกทั้งสองอย่างนะฮะ แล้วอีกอย่างคือมันใช้น้อยด้วยนะครับ ถามว่าอัพพวกนี้ดีไหม มันก็ดีนะครับ มันบวกเยอะดี แล้วใช้แต้มน้อยด้วยนะฮะ ถ้าไปลงอย่างนี้เลย มันจะใช้แต้มพรสวรรค์ของเราเยอะนั่นเอง ส่วนวิธีการหาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าได้จากศึก tower นั่นเอง เราจะได้ทุกวันนะครับ อ่า อันดับ อันดับไม่เกี่ยวเนาะ ก็เราจะได้จากพวกรางวัลนะครับ ในการผ่านด่านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปิดกล่องนั่นเอง อันนี้ก็อยู่ที่ดวงดวง <laughs> อยู่ที่ดวงของเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็คะแนนสะสมนะฮะ เมื่อเราถึง ถึงอันไหนอ่ะ ถึง อ่า ถึงแต้มถึงยอดนะครับ เราจะรับได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ตอนนี้สะสมถึง หมื่นหกพัน ก็รับได้แค่ หมื่นหกพัน นะครับ พรุ่งนี้แต้มรีเราตีถึง หมื่นแปดพัน สมมุตินะ เราก็ไม่สามารถรับไล่มาได้นะครับ เราก็ต้องรับอันนี้เลย หมื่นแปดพัน นะฮะ ก็คือไม่สามารถรับ <laughs> ยังไงอ่ะ รับแล้วรับอีกได้นะครับ ก็รับได้แค่ครั้งเดียวตามนั้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะสำหรับการอัพพรสวรรค์แนะนำนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ See you again นะครับ